ช็อคโค้ช IBK ตอกหน้าสื่อครับไม่เสียใจที่เลือกพรพรรณเพราะว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับส่วนอีกเรื่องต่อมาก็เป็นนุศราโกอินเตอร์ครับอเมริกาไม่ยอมให้กลับลุยต่อลีกใหม่สหรัฐประวัติศาสตร์และก็สร้างตำนานครับเป็นเอเชียคนแรกที่ไปร่วมเล่นลีกสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมและก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยของเราจริงๆนะครับซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
ก่อนอื่นครับก็ต้องพูดถึงการแข่งขันลีกเกาหลีใต้ในเลกที่ 2 กันก่อนครับแมตช์ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็จบกันไปหมาดๆครับกับทีม IBK แพ้กับฮึงกุ๊กของคิมคยอนครับไป 1-3 เซตโดยสกอร์ 25-23 27-25 25-20 และก็ 25-23 ครับแพ้ไป 3-1 ทั้งที่ชนะก่อนแล้วก็เล่นดีกว่ามากใน 2 เซตแรกนะครับโดยเกมนี้เนี่ยคิมโฮซอนครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีเหมือนกันนะครับและก็มีบางช็อตที่สื่อเกาหลีเองก็ได้ถามคิมโฮซอนครับว่าเสียใจไหมที่เลือกพรพรรณมาเล่นแทนที่จะเลือกคนอื่นเป็นคำถามที่ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากเลยครับสำหรับคิมโฮซอนแต่ว่าก็ตอบได้ดีมากๆและก็ตอบได้ชื่นใจจริงๆครับโดยสื่อของเกาหลีครับเขาก็ได้รายงานหลังจบเกมนะครับว่า IBK จบรอบแรกด้วยอันดับที่ 6 โดยรวมชนะ 2 แพ้ 4 มี 5 คะแนนในขณะที่เซตเตอร์อย่างพรพรรณซึ่งรับการคัดเลือกผ่านโควต้าเอเชียยังไม่มีผลงานที่ดีเท่าไหร่ซึ่งโค้ชคิมโฮซอนเองครับเขาก็ออกมาตอกหน้าสื่อเกาหลีเลยเขาบอกสื่อเกาหลีเลยครับเขาบอกว่าส่วนที่ยากที่สุดคือการทำงานร่วมกันของผู้เซตและก็ผู้โจมตีและดูเหมือนว่าจะใช้เวลามากกว่าที่เขาคิดเอาไว้ในตอนแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรอื่นแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอย่างมากด้วยการคัดเลือกผู้โจมตีจากระบบโควต้าเอเชียดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ IBK จะต้องผิดหวังและเขาก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าผมไม่เสียใจเลยที่เลือกพรพรรณและตอนนั้นใครๆก็เลือกพรพรรณก่อนเสมอและสิ่งสำคัญที่สุดคือฉันคิดว่าเมื่อผู้เซตคนใหม่มาถึงไม่ว่าคุณจะมีเซตเตอร์ที่ดีมากแค่ไหนถ้าผู้โจมตีรับไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์ในการตอบโต้หลังจากการป้องกันขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้โจมตีและเราก็หวังว่าอเบอร์ครอมบีจะตีได้หนักขึ้นและก็ผ่านการฝึกฝนมากยิ่งขึ้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮซอนครับที่ได้พูดถึงพรพรรณเขาก็บอกว่าไม่เสียใจนะที่เลือกพรพรรณแต่คิดว่าผู้เล่นโจมตีน่าจะปรับตัวเข้ากับพรพรรณมากกว่านี้ครับเหมือนจะมีเปลี่ยนใจชอบพรพรรณแล้วนะครับสำหรับโค้ชคิมโฮซอนเพราะว่าดูในแต่ละเกมที่คิดว่าพรพรรณเล่นไม่ดีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นของเกาหลีเองตามไม่ทันจริงๆจังหวะบอลเร็วคือมีให้เห็นในแมตช์ล่าสุดที่พบกับฮังกุ๊กเนี่ยนะครับที่มีบอลเร็วเข้ามาบ้างก่อนหน้านี้เนี่ยบอลเร็วไม่มีเลยครับจะเล่นบอลเร็วก็ ดึงช้าไป 1-2 จังหวะ โดยในหลังเกมเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่โค้ชคิมโฮซอนเท่านั้นครับก็ยังมีผู้เล่นตำนานของเกาหลีอย่างคิมคายอนก็ออกมาพูดถึงพรพรรณในแง่ที่ว่าพรพรรณเนี่ยโชว์การโยนที่ดีแล้วพวกเขาก็มีความเร็วและก็เป็นแมตช์ที่ยากมากๆในเกมนี้นะครับขนาดคิมก็ยังชื่นชมเลยครับแล้วแฟนๆของเกาหลีครับเขาก็ได้ออกมาอธิบายนะว่าเฮ้ยทำไมสื่อเกาหลีถึงพูดแบบนี้แล้วทำไมคิมโฮซอนถึงชื่นชมพรพรรณขนาดนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงพรพรรณในแง่ที่ว่าปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ครับคือก็มีหลายๆคอมเมนต์นะที่คัดมาให้แบบคอมเมนต์ได้มีเหตุผลครับอย่างคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้เล่นรับไม่ได้กับความเฉียบคมของพรพรรณมันน่าเศร้าจริงๆสำหรับเกมนี้อีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าเนื่องจากผู้เล่นไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นวอลเลย์บอลแบบไทยที่รวดเร็วได้และมุ่งเน้นไปที่การโยนแบบกำหนดเองสำหรับผู้เล่นเราจึงไม่สามารถมองเห็นวอลเลย์บอลที่มีชีวิตชีวาของพรพรรณเมื่อเล่นให้กับทีมชาติไทยอาจเกี่ยวโยงกับผลงานของทีมแต่ถ้าผู้จัดการทีมคำนึงถึงการเล่นในลักษณะที่ใช้ประโยชน์จากบรรยากาศของทีมโดยใช้ประโยชน์จากพรพรรณก็มีแนวโน้มว่าจะส่งผลดีต่อชัยชนะของทีมแม้จะดูรายชื่อผู้เล่นตัวเซตในเกาหลีก็ไม่มีตัวเซตตัวไหนที่ดีเท่ากับพรพรรณซึ่ง IBK ไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอเลยเนี่ยครับคือเมนนี้ยาวมากๆและก็อธิบายเลยครับว่าตัวเซตของเกาหลีไม่มีตัวไหนที่เก่งเท่าพรพรรณเลยครับและเป็นผู้เล่นเกาหลีเองที่ปรับตัวไม่ได้ครับเพราะว่าพรพรรณติดเล่นเร็วเหมือนทีมชาติไทยซึ่งแฟนเกาหลีก็อยากเห็นปรับตรงนี้ครับปรับผู้เล่นคนอื่นนะไม่ใช่ปรับการเล่นของพรพรรณซึ่งอีกคอมเมนต์หนึ่งครับคอมเมนต์ต่อมาครับเขาก็บอกว่าฉันคิดว่าโค้ชคิมโฮซอนต้องคิดให้มากขึ้นเกี่ยวกับวิธีการฝึกสอนของเขาเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับผู้เล่นฉันดูเกม IBK ทุกครั้งแต่ฉันคิดว่าความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนยังดีอยู่แต่เมื่อมองดูทีมในช่วงเวลาการแข่งขันการใช้คำพูดและการกระทำของโค้ชทำให้พวกเขาดูจัดท้อแท้บรรยากาศของการแข่งขันแตกต่างจากทีมอื่นอย่างชัดเจนแต่ฉันเชื่อว่านักกีฬาจะบรรลุผลสูงสุดก็ต่อเมื่อพวกเขามีขวัญกำลังใจที่ดีเท่านั้นแม่คอมเมนต์นี้ตรงประเด็นเป๊ะๆเลยครับกับการใช้อารมณ์ของโค้ช IBK ครับคือก่อนหน้านี้แมตช์1แมตช์2เนี่ยโอ้โหอารมณ์รุนแรงมากนะครับแต่พอแมตช์3 4 5เข้ามาก็เริ่ม soft ลงครับสำหรับโค้ชคิมโฮซอนเอาละต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจากมุมมองตามสัญชาตญาณฉันไม่เห็นผู้เล่นต่อสู้เลยและการบล็อกไม่เข้าที่เลยและพรพรรณกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีคุณไม่ควรพูดอะไรกับพรพรรณการเสิร์ฟและการรับพื้นฐานทำงานได้ไม่ดีดังนั้นมันจะไม่ work แต่ผู้เล่นก็ต่อสู้ด้วยหัวใจคือสิ่งสำคัญที่สุดของทีมอีกเมนต์หนึ่งครับเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่เกาหลีคงจะหนาวแต่ว่าพรพรรณปรับตัวเก่งและก็น่ารักมากจะเป็นอย่างไรถ้าพรพรรณไปฮึงกุ๊กแม่ถ้าไปฮึงกุ๊กก็น่าจะมีบอลเร็วกับคิม หลายจังหวะเลยครับแต่เกาหลีไม่เห็นนะที่เล่นบอลแบบเร็วๆแบบจี๊ดจ๊าดและก็บอล3เมตรไม่ค่อยมีเลยครับส่วนใหญ่จะเป็นหัวเสาที่เล่นกันอะไรต่อที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าพรพรรณเป็นตัวเซตที่เหมาะกับลีกญี่ปุ่นและผู้เล่นเกาหลีจะตามทันได้ยากแถมพลังโจมตียังอ่อนสุดด้วยเนี่ยครับเขาบอกว่าพรพรรณไปลีกญี่ปุ่นดีกว่าครับเกาหลีตามไม่ทันการตีการอะไรก็ยังไม่ชัวร์ด้วยนะครับสำหรับลีกเกาหลีซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนครับที่นำมาให้ชมเพราะว่าคอมเมนต์กันดีเหลือเกินครับมีการวิเคราะห์ที่พูดถึงการเล่นพรพรรณด้วยและก็การเล่นร่วมกับทีมด้วยซึ่งการแพ้ครั้งนี้ในแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ส่งผลให้ Pink Spider ครับมีเพิ่มเป็น 18 คะแนนนำจ่าฝูงเหนียวแน่นเลยครับตอนนี้ขณะที่ IBK มีเพียง 5 คะแนนเท่านั้นครับรั้งอันดับ 6 ของตารางโปรแกรมต่อไปเนี่ย IBK ก็จะลงสนามพบกับไฮพาร์ทของธนัชชาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยเรานะครับยังไงก็รอติดตามกันได้ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59 บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา 59 บาท และยังมีพิเศษอีกครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับรับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก 5 วันหากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันและก็กระหึ่มเวทีโลกกันเลยทีเดียวเมื่อนุสราครับเป็นคนไทยคนแรกเตรียมบู๊ลีกใหม่ลีกของสหรัฐอเมริกาครับที่เพิ่งจะเปิดลีกใหม่นะแต่เขาก็ต้องการนุสราครับไปเล่นซึ่งหลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกาฤดูกาลล่าสุดครับแชมป์ก็ตกเป็นของลีอาเอ็ดมอนด์ที่ทำได้ทั้งหมด 4,313 คะแนนขณะที่นุสราเนี่ยจบอันดับที่ 13 ของลีกครับทำคะแนนไปทั้งหมด 2,525 คะแนนครับแบ่งเป็นชนะเนี่ย 1,360 แต้มจากผลงานส่วนตัว 989 แต้มและก็คะแนน MVP 180 แต้มนะครับซึ่งล่าสุดสื่อของสหรัฐเองก็ได้รายงานว่านุสราเตรียมลงเล่นให้กับซานดิเอโกในศึก US Pro Volleyball League อาชีพของสหรัฐอเมริกาครับเป็นลีกใหม่นะครับซึ่งมีกำหนดเปิดตัวโลโก้ทีมอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับตามเวลาในท้องถิ่นโดยลีกที่เปิดใหม่นี้ก็มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมครับประกอบไปด้วยแอตแลนตาไวท์โคลัมบัสเฟียรี่แกนราปิดไรท์ลาสเวกัสโอมาฮาซูเปอร์โนวาออร์แลนโดวอกกี้ไรท์และก็ซานดิเอโกครับซึ่งก็น่าจะมีซุปตาและก็สตาร์มากมายตำนานมากมายที่น่าจะไปร่วมเล่นกับลีกสหรัฐนะครับเพราะว่าเขาก็ เน้นดึงตำนานเน้นดึงผู้เล่นคนดังๆที่ไปร่วมเล่นครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีนุศราเพียงคนเดียวเป็นผู้เล่นเอเชียที่ได้ไปร่วมเล่นนะครับซึ่งลีก US Pro Volleyball เนี่ยจะมีแข่งขันทั้งหมด 16 สัปดาห์ 24 แมตช์จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 24 มกราคมถึง 12 พฤษภาคมครับและก็มีรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคมแข่งไม่นานครับแต่ว่าเข้มข้นแน่นอนครับทักษะความสามารถของแต่ละคนเนี่ยหวือหวาและก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับติดตามทั้งลีกเกาหลีใต้ลีกญี่ปุ่นลีกสหรัฐอเมริกาติดตามกันให้ตาแฉะเลยครับคราวนี้ซึ่งแอดก็จะมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ให้รับชมกันต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลยนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ